คอนเทนต์ถามเร็วตอบเร็ว
เย้ใช่อ่ะ
ยัง
ขอโทษ
ปีนี้จะมีเพลงใหม่ออกมาไหมคะ
ใช่นี่ไง
แล้วจะมี MV ออกมาไหมคะ
ใช่เธอใช่มี
ก่อนปล่อยเพลงมี live session ไหมครับ
ใช่โอเค
เออ
อ่ะ
ปีนี้แนวเพลงที่ออกมาจะเป็นแนวเพลงน่ารักใช่หรือไม่
ไม่เอ้ย
เหมือนเกินปุยมุ้ยไหมครับ
ไม่ อันนี้ไม่แน่นอน
ตอนนี้มีช่องใหม่หรือเปล่า
ใช่ ติดตามกันได้นะคะตรงนี้
ปีนี้จะมี cover ใครไหมครับ
มีค่ะมีแน่ๆคือบอส <laughs> คือ collab
ใกล้ๆตัว
ใกล้ๆก่อนใกล้ๆตัวก่อนถ้าจะมีศิลปินคนไหนก็ติดตามดูนะคะ
ปีนี้จะมีอัลบั้มไหมครับ
ใช่ค่ะอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยตื่นเต้นอะพูดเลยละกันว่าเพลงยังไม่ได้เสร็จนะคะ <laughs> เพลงยังไม่เสร็จแต่ว่าเรามี plan ว่าเราอยากจะปล่อยอัลบั้ม
เราได้ฟังอัลบั้มก่อนสิ้นปีไหมครับ
ใช่ค่ะอุ้ย
อืม
แน่นอนค่ะแน่นอน
ลุคในอัลบั้มเปลี่ยนไปไหมครับ
ใช่ค่ะมันก็ต้องแบบ